สำหรับผลคะแนนการเลือกตั้งประธานหอการค้าอุดรธานีสมัยที่ สิบห้า อย่างไม่เป็นทางการ นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกุลชัย หนึ่งร้อยสาม คะแนน นายยงยุทธวัฒนธีรกุล เก้าสิบสอง คะแนน นางสมนทักคัตชาดากุล เก้าสิบสอง คะแนน นายพีรพัฒน์เลิศโกเมนกุล เก้าสิบเอ็ด คะแนน นายวีรพงษ์ชัยเอีย แปดสิบเก้า คะแนน นายสมเกียรติตั้งสิริอำนวย แปดสิบเก้า คะแนนนายอัครวัฒน์ปุณณนิธินนท์ แปดสิบแปด คะแนน นายสุวัฒน์วิไลงาม แปดสิบแปด คะแนน นายสิริพงษ์อุเทนพิทักษ์กุล แปดสิบเจ็ด คะแนน นายเสรีแก่นแก้ว แปดสิบเจ็ด คะแนน นายสรายุทธคงประสานการ แปดสิบหก คะแนน นางสาวรุจิรา สรุจิกำจรวัฒนะ แปดสิบหก คะแนน นายสุธีพงษ์สงสนัน แปดสิบสี่ คะแนน นางไอลดาสุขบัญชา แปดสิบสี่ คะแนน นายจตุรงค์ธนปุระ แปดสิบสี่ คะแนน นางสาวปิยธิดาชัชวาล แปดสิบสาม คะแนน นายสิทธิรัตน์จารุชัยกุล แปดสิบสาม คะแนน นางรพัฒน์ นางรพัฒน์พรอุดมลาภ แปดสิบเอ็ด คะแนน นายโสพลพนาสวัสดิ์วงศ์ แปดสิบเอ็ด คะแนน นายสมศักดิ์ถนัดช่าง แปดสิบเอ็ด คะแนน นายธนัชชัยสามเสน แปดสิบเอ็ด คะแนน นายเทพฤทธิ์สินสุภเสวต แปดสิบ คะแนน นายขวัญชัยอรุณยเดช แปดสิบ คะแนน นายมงคลขุนอ่อน เจ็ดสิบเก้า คะแนน นายธนพลกองทรัพย์ไพศาล เจ็ดสิบเก้า คะแนน นายอมรฉายมุกดา เจ็ดสิบเก้า คะแนน นายวันชัยอนุตรชัชวาล เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน นายสัญญพงศ์ต่อสหกุลเจริญ เจ็ดสิบหก คะแนน นายเปรมภักดีประยุนวงศ์ เจ็ดสิบหก คะแนน นายอำนาจพินิจการวัดกุล เจ็ดสิบห้า คะแนน นายธนงศักดิ์โตวัน เจ็ดสิบสอง คะแนน นางสาวชัญญา นภากรัน เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน นางสาวนภัสวุฒิประชารัตน์ หกสิบเก้า คะแนน ว่าที่ร้อยโทอิสเรศนุชิตจันศรี หกสิบแปด คะแนน นายจักรชัยสอนเพ็งศิลป์ หกสิบสาม คะแนน นายนวมงคลคูสกุล สี่สิบสาม คะแนน ว่าที่พันตรีประกาศิษย์ปิ่นเกษร สามสิบเอ็ด คะแนน นางฉัตรวิมลหมื่นกุล ยี่สิบหก คะแนน และนางสาวสวลีศรีกุลวงศ์ ยี่สิบห้า คะแนน